สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนครับผมสวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้พาพี่น้องมา ยามเบ็ดเอียนครับพี่น้อง ใส่เอียนเบ็ดปอมนะครับพี่น้องเบ็ดไอ้ผูกนะเบ็ดเชือก ใส่เอียนไว้ครับเป็นเหยื่อเนื้ออกไก่นะครับเนาะอกไก่ธรรมดานะครับอกไก่สด เสียดายครับพี่น้องบ่ได้มายามเมื่อคืนครับเมื่อคืนว่าสิมายามพอดีหมอแบตไฟเหมิดลืมสาดไฟไว้โอ้ยเมืองพี่น้องของใหญ่เลยครับบ่ฮู้ว่าสิเน่าบ่เนาะพี่น้อง มายามสายนำพี่น้องเมืองครับหลังแรกเลยครับผมเนี่ยหมายที่ผมเคยมาเฮ็ดคลิปใส่ตุ่มสองคลิปมั้งนี่ครับมองเนี่ย พี่น้องเมืองครับ เนี่ย โอ้ยังตายใหม่ๆอยู่พี่น้องเนี่ย นี่ครับยังสดอยู่นะครับ หลังแรกเลยครับเนี่ย นี่ครับเสือกตึงกันเนี่ยเลย เดี๋ยว แกะเสือกก่อน เป็นเหยื่ออกไก่พี่น้องได้เรื่องครับผม เดี๋ยว นี่ครับผมเดี๋ยว เก็บโฟมก่อนนี่มองเก็บเบ็ด ดูครับผม แต้มแรกครับผมหลังแรกเลย หมานคักหมานคักเดี๋ยวขออนุญาตไอ เก็บเอียนก่อนเอ้ยมึงหลังที่สองต่อเลยดีกว่าพี่น้องเนี่ยหลังที่สองอยู่ข้างกันผมใส่จุ่มไว้เลยครับ มองนี้นะ ใส่วะ เสือกตึงบ่โอ้เสือกบ่ตึงดอกแสดงว่าอาจจะฟาวโอ้เหยื่อหล่อนพี่น้อง นี่ครับเหยื่อหล่อน ไปบ่เป็นหยัง คือมุนแล้วนี่ ใส่ละเบ็ด เห็นแต่โฟม เบ็ดอยู่ไหน ห้อยอย่างห้อยตัวเงินตัวทองบ่มาเล่น ตัวตะกรวดบ่ เบ็ดไปไหนเอาเสือกอยู่นี่ เดี๋ยว เสือก โอ้ปาดพี่น้อง คือเหลือแต่หัว ว่าแล้วครับมึงพี่น้อง โอ้ยหัวบักใหญ่เลยครับผมเนี่ย โอ้เสียดายเสียดายพี่น้องเอ้ย โอ้ตายตายตายบ่ได้มามึงเมื่อคืนพี่น้องเอ้ย มองเห็นหางแวบๆอยู่หั่น โอ้ยโตยังกัดกินบุพี่น้องนกหยังบุ ถิ่มไป โอ้เสียดายคักเลยเอาเบ็ดก่อน ลุ้นกันต่อพี่น้องโอ้เสียดายมึงจากหัวใหญ่แฮง บนนกกระตุ้งกันตัวทองเลยครับผม ขาดครับผม โอ้ คือสิ่งใหญ่แฮงพี่น้องดู นี่ครับ ขาดเลยครับโอ้เสียดายคักเลย โอ้ยไปพันอยู่ใส่โน่นี่เนาะ ขาดเลยครับ ตายตายอู้เสียดายไงเสียดายยังพี่น้องเอ้ยบ่ได้มายามเมื่อคืน อู้ เนี่ยเหลือซ้ำนี่ครับเสื้อผมยาวบอลเมตรหนึ่งเนี่ย อู้เสียดายเสียดายตามมัน ขาดหลังหนึ่งแล้วก็ นกกินไปหลังหนึ่งครับเหลือแต่หัว <laughs> แต้มที่สองมาแล้วครับดูครับ ตายอีกคือเก่าครับบ่ได้มายามยามมื้อคืน น้ำนิดหน่อยเด้อพี่น้องน้ำแค่คืบดูครับ อือหือ อุ้ยตายเลยเสียดายเสียดาย ไปหยังให้ไปขัวกินเองดอก อือหือ โอ้เดี๋ยวมือหลังมาแก้มือใหม่แล้วก็สิ เอาไอ้นี่ เอาหยังล่ะ มายามยามมื้อคืนนำนะ นี่ครับผม นี่ครับเนื้อไก่ครับผม ไอ้อกไก่ บ่ได้แช่เลือดบ่ได้หยังเด้อพี่น้องอกไก่ธรรมดาเฮาละหั่นเป็น ตอนยาวๆครับผม นี่ครับ โอ้มีหอยกัดผมนกนะสงสัยนกมันไหลครับผม นกไอ้ พวกนกกินปลานกอย่างในกลางคืน นี่ครับเตรียมที่สอง มันหมานครับพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อครับผม ตามหาเตรียมที่สาม น้ำนิดหน่อยฮกๆครับพี่น้องปลาหยา เสือกเบ็ดไปใส่นู่น ไว้จังไรโอ้เหยื่อหล่อนครับผม เปียะนี่เนี่ยพี่น้องมึง โอ้ยนี่เองว่าไปหยังดูพี่น้อง โอ้โห บักใหญ่อีกแล้วโอ้โหใหญ่กว่าตัวลอยอีกเดี๋ยวตายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้มันก็ขึ้นหายใจได้อยู่นะคือตายอยู่อ่ะ ตายตายแกะเสือกก่อน แต้มที่สามครับโอ้ยเสียดายดิ มาเมื่อคืนนี่พอดีเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยตายตายตาย ดูครับแต้มที่สามครับผม โอ้ครึ่งโลเนาะ เกือบครึ่งโลอยู่ดอกพี่น้องตัวนี้น่าจะ3 ขีดกว่าๆอยู่ดอกนี่ อู้แห้งครับ ได้การได้การนะครับพี่น้องเดี๋ยวมาซ้ำมือหลังครับ นี่ครับ สามตัว เกือบโลแล้วมั้งครับเนี่ยสามตัวเนี่ย แก้วเลยครับ ไปลุ้นต่อครับผม น้ำนี้หน่อยพี่น้องแน่มึงเดี๋ยวแทบแน่บ่เห็นน้ำเลยหญ้ามันหกครับผม หลังนี้เสือกย่อนบ่ถือบ่คือ เหยื่อหล่นครับ นี่ก็มึงพี่น้องดูเชือกครับผม โอ้เชือกตึงอะยะเลยอยู่บ่น้อ อยู่เด้อ ตึงลักษณะนี้มีแต่เย็นละพี่น้องบ่มีอย่างอื่น เดี๋ยวตามจะเอา โอ้ยตายอีกแล้วของใหญ่อีกแล้วพี่น้องแต้มที่สี่ครับผม เนี่ย เสียดายเด้ ดีบ่เนา โอ้ยังแข็งอยู่ครับผมเดี๋ยวขัวพอดีละ แต้มที่สี่ครับผมโอ้เสียดายเด้ตายเบิดตัวพี่น้องเลย ดูครับผม นี่ฮะ แต้มที่สี่ ไปสี่ตัวโลแล้วครับพี่น้องเอ้ย มันจะใส่สวยๆเลย นี่ครับผม โลหนึ่งพอดีพี่น้องสี่ตัวนี่ ข้างยังล่ะ เข้าไป นี่ แก้วเลยพี่น้อง มันสี่ตัว ไป มึงนี่ได้ใส่อยู่วะ ไว้ใส่ฮะ อ๋อผมใส่ผมจะวางโฟมไปอย่างนี้พี่น้องเพื่อกันหลงเอานี่ก็ตึงพี่น้อง เนี่ยเสือกตึง เสือกตึงเสือกตึง อยู่บ่เนาะตายกับโบพี่หยังขอให้มันอยู่เอาเห็นแล้วพี่แล้วแต้มที่ห้าครับพี่น้อง แต้มที่ห้าตัวสวยเลยครับผม เดี๋ยวล้างก่อนพี่น้องนี่ครับผม แต้มที่ห้าครับผมอู้มีหอยกัดพร้อมแสดงมูมันกัดหลายป่ะ แสดงว่าหลายเด้ปลาไหลพอผมมาดักต้มจักหลายเทื่อแล้วก็ บ่เคยผ่านดักแล้วมันใดเลยนั่นพี่น้องไม้เนี่ย แต้มที่ห้าครับผม นี่ฮะ กลับไป เก็บปอมไว้ก่อนอย่ามันสิหลงอย่าหาว่ายังบ่ได้ยาม <laughs> หาแต้มครับพี่น้อง เนี่ยอยู่หลังที่หกไปจอกันโอ้ตึงอีกแล้ว <laughs> โอ้ ถึกดึงถูหลังพี่น้องเชือกตึงอีกแล้วครับเนี่ยอุ้ย อุ้ยขาด อุ้ยหลุดพี่น้อง โอ้เชือกตึงเลยว่ะหลุดพี่น้องเอ้ย บุยูครับ ตาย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  เนี่ย หลุดพี่น้องเอ้ยเสียดาย เดี๋ยวมาสับมันใหม่ โอ้ห้อยหนูขวดหากินมั้นะ หนูก็มีตัวนี้เดี๋ยว มือหลังมา ทางดักเย็นดักหนูโหลดละ <laughs> หาเตรียมเลยเนาะพี่น้องเนาะ สวยๆเลย ไปลุ้นกันต่อครับผมหาแต้มที่หก ตึงเปี้ยตึงเปี้ยพี่น้องดูครับผม ตึงเปี้ยอีกแล้ว อยู่บ่อุ้ย ห้อยดึงขึ้นโอ้ยนี่พี่น้อง โอ้แต้มที่หกอีหลีครับอู้ตายอีกแล้ว นี่ครับ โอ้โห โอ้ยแกะเชือกแกะเชือก โอ้เสียดายเด้เสียดายเด้พี่น้องเดี๋ยวเอาตุ่มมาใส่ดีกว่าเมื่อหลังยังบ่ตายเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาตุ่มมาใส่ดีกว่าครับ นี่ครับแต้มที่หก สมกันยาวๆเลยพี่น้องเด้อ บางช็อตก็บริตัดออกดอก พอผมใส่เบ็ดไก่กันนะ นี่ครับ หกแต้มสวยๆโลกว่าครับผมมีโลครึ่งแล้วนะ ไป นี่ทั้งนี้เป็นน้ำเหมือนได้พี่น้องครับน้ำมันหน่อย แถมเอียน ยูหมดแล้วนี่ นี่ก็เป็นนาเขาเกี่ยวแล้ว เกี่ยวแล้ว เป็นไงหลังนี่ หลังนี้โอ้โหเห็นแต่ไกลเลยพี่น้องปลาตายอีกแล้วครับ โอ้โหบักใหญ่บักใหญ่พี่น้องเอ้ยแต้มที่7ครับผมเดี๋ยวล่างก่อน โอ้ยเสียดายเด้พี่น้องเอ้ยดูครับ แต้มที่7ครับผม อู้ ใหญ่ซ้ำโตแรกกับโตที่3เลยครับผม รุ่นนี้3โตโลเลยละครับรุ่นนี้ แต้มที่7ครับ ดีครับ นี่ครับผม เบ็ดตาสลามดำเอาอยู่เลยครับนี่7แต้มเกือบ2โลแล้วมึงเอ้ย นี่ครับอุ้ย2โลได้อยู่หรอกพี่น้องผมว่านี่ หนักแค่ไหนนี่ ยาวๆพี่น้องยาวๆหลังสุดท้ายมั้งครับ ไม้นี่ผมใส่ไว้ทั้งหมด3ไม้พี่น้อง เอาเชือกตึงมาวะเชือกตึงมาวะเชือกตึงพี่น้อง7แต้มแล้วที่มีแต้มที่8พ่อเชือกตึงครับผม ดู อยู่บ่ อยู่บ่ เป็นเอียนอุ้ยขออภัยพี่น้องน้ำขอตา เป็นเอียนเป็นงู <laughs> โอ้อยู่พี่น้องอยู่ตายบ่วะ อุ้ยตัวนี้บ่ตายพี่น้องโอ้ยของใหญ่บ่ตายบ่ตายโอ้ยของแท้ของแท้ ของแท้พี่น้องเอ้ยแต้มที่เท่าไหร่แต้มที่8ครับผม แต้มที่8นะครับบ่ตายครับตัวนี้ โอ้ยเสียง เป็นคูจักจักจักเสียงมันดิ้น เสียงมันดิ้น ดูครับแต้มที่8ครับของใหญ่ครับผม บ่ตาย เดี๋ยวนะขอแกะเสือกก่อน อีใส่ละเสือก อู้ยปลาไหลหลายปลาไหลหลายพี่น้อง เดี๋ยว ซ้ำแท้มีซ้ำเดี๋ยวมืออื่นมาซ้ำพี่น้องมือนี้บ่ได้ซื้อไก่มา ดินเป็นหนูถึกบวงเถอะเนาะ เอออย่าเพิ่งลงไป อย่าเพิ่งหมุนเทล่า อย่าเพิ่งหมุนเทล่ามันสิขาดอีกบักละ เสียดายทำโตเป็นสำไรนี่ ให้ระเบ็ด แม่นบ่ล่ะ ดึงเสือกถืออันบ่ล่ะ อ๋อเสือกอยู่นี่ โอ้ยโอ้ทุลักทุเลเนี่ยเด้อ โตนเป็นมันดิ้นเนาะพี่น้องนี่ครับผม แต้มที่8ครับ เป็นๆเลยครับตัวนี้บ่ตาย โอ้ยเสียดายหวังนี้มันน้ำมันแห้งหมดพี่น้องถ้ามันมีน้ำผมก็สิใส่อยู่เมื่อวาน ข้างบนนี่น้ำแห้งหมดเลยครับเนี่ยด้านหน้านี่ มันมีน้ำแค่ช่วงนี้ไปถึงช่วงนั้นนะพี่น้องนะ ความยาวก็ประมาณ100 เมตรครับผมที่ใส่มา โอ้โหสุดยอดเลยพี่น้อง8แต้มครับมองนี่จากหลังวะ8 10 17หลังพี่น้อง ทั้งหมด17หลังครับมองนี้ได้8ตัว ครึ่งหนึ่งเลยพี่น้อง 50% เลยครับที่ถือ ไปลุ้นกันไม้ที่2กับไม้ที่3ครับผม เยอะๆให้ฝนมันตกมาอีกมือหนึ่งเด้อทั้งหน่อยพี่น้องน้ำมันจะได้ขึ้นนะครับทั้งนี้ มีเหมือนแต่พี่น้องปลาไหลทั้งนี้ เพราะไม้นี่คนมองขามนะครับ คนมองขามนึกว่า บ่มีปลาไหลเพราะน้ำมันหน่อยครับผมเนี่ยผมใส่ในงานนาแล้วนี่นะพี่น้องหม่อง2อันนะที่มัน นกกินไป ไปลุ้นกันครับพี่น้องไม้ที่2ไม้ที่3ไม้สุดท้ายพี่น้อง ไม้สุดท้ายครับเมื่อกี้ย่ำไม้ที่2ไปบริไทยครับถือปลาคอหน่อยตัวหนึ่งครับ ซัมโปรตีนนี่แหละ เนี่ยปลาคอตัวที่2ครับไม้ที่3ไม้สุดท้ายตายคอรอพี่น้องปลาคอ อู้เน่าบ่บูล่ะมึงก่อน อาจจะเน่ามั้งกินได้บ่วะ อู้ยังแข็งอยู่พี่น้องกินได้อยู่ครับผม ขึ้นหายใจบ่ได้เดียวล่ะ พันใหม่ข้างล่าง นี่ครับผม ปลาคอ ขอดมพิสูจน์กินก่อน โอ้ยเน่าตัวนี้ เน่าพี่น้อง เดี๋ยวทิมครับผม บ่เอาดอก เสียดาย เน่าครับ ไงเติบพี่น้อง ปนอิ่มพุ่นละ เสียดายคักเลย ไปบ่เป็นหยัง เหลืออีกไม้นี่บ่ไปตามมีออกมันคำว่าเลยใส่ทิมๆครับ เหลืออีกประมาณ 7-8 หลังนี่ครับ แต้มที่9พี่น้อง ตัวนี้ตัวหน่อยกว่าหมูเลยครับประมาณตัวซัมปูมือนี่นะครับ <laughs> นี่ครับซ้ายคือเก่าครับ นี่แต่ก็ยังมีหลบลวงไปพี่น้องเขาเลยกลัวครับ แต้มที่9ครับผม ทุนต่อครับพูดละฮอดสุดพุ่นแล้วครับอีกประมาณ7หลังบ่ครับ หลังนี้เสือกตึงเปียเลยพี่น้องดูครับผม บุหัวซียูบ่นะครับเนาะ แต่ว่าน้ำมันใสผมก็แนมเราบ่เห็นพี่น้องมันอาจจะหมุนต้มบ่ถ้าถึกนี่ครับเสือกตึงเปียครับลักษณะนี้ปลาไหลชัวร์แล้วครับแต่ว่า จะอยู่บ่ปัญหา ใส่ละ ดึงไปใส่โอ้ยเห็นหางพี่น้องดูครับ โอ้โห โอ้ ปลาพี่น้องไงกูมูเลย โอ้ยตัวไงกูมูเลยครับเนี่ยโอ้ตายอีกแล้วตายอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเสียดายดิ เดี๋ยวสิขัวกินหมดพี่น้องตัวตาย นี่เด้อ แต้มที่10ครับผม โอ้ยเกินพันเดียวพี่น้องกว่ามันสิตาย มันพันอย่างล้างขึ้นหายใจบ่ได้นะครับเนาะ พวกนี้ มันต้องขึ้นหายใจครับ ถึงมันจะอยู่ในน้ำในหูก็จริง แต่สัตว์พวกนี้มันหายใจพันเหงือก มันต้องขึ้นหายใจ นี่ครับผม แต้มที่ 10ครับผม หมานโพดหมานโพใหญ่อยู่พี่น้องใหญ่กูมูเลยตัวนี้ นี่ครับ แก้วเลยครับผม นึกว่าสิบ่ได้เพิ่มแต่แล้วไม้นี่ไม้บ่ไปตามมีเพื่อแต่พี่น้อง แต่ผมก็เคยใส่ตุ่มถือเทีนึงแล้วว่าถากฟากฝุ่นฝุ่นฟากต้นไม้หกหกฝุ่น ดูคิดว่าฝั่งนี้มันจะมีพอมันโล่งๆแน่นะครับปลาหน่อยมันหลายครับพี่น้องปลาหน่อยแหนเหยื่อหมดเนี่ย ปลาคอเมื่อกี้ก็ได้ปลาคอตัวหนึงบ่ได้ทายครับผมบ่เน่าดอกครับพอได้กินได้ครับเป็นเหล่ารวมแล้วปลาคอ2ตัวนะครับเนาะ ปลาไหล10ครับผม ไปให้รุ่นครับเลยอีก จากหลังวันหนึ่งสองสามสามหลังครับผม สรุปผลงานครับพี่น้อง ได้10แต้มครับผม ปลาไหล10แต้มบิ๊กเลยครับผมแล้วก็ปลาคอ2ตัวครับ ผมจริงได้3ตัวปลาคอมันเน่าตัวหนึ่งตัวใหญ่นะครับส่วนตัวนี้ก็ปลาไหลได้มา10แล้วอีกตัวหนึ่งถึงนกกินครับเหลือแต่หัว แล้วก็ขาดไปทั้งหมด4หลังครับผมขาด บุหัวเป็นปลาไหลใหญ่หรือว่าตัวเงินตัวทองมากินเหยื่อนะครับเนาะ ขาดแต่ก็ห้อยปลาไหลถือแล้วครับเสียดายเจ้าว่า เดี๋ยวต้องมีซ้ำครับมือหลังครับผมเดี๋ยวไปซ้ำอีกเดี๋ยวไปเลาะยามมื้อคืนน้ำครับ มันจังบ่ตายนะครับเนาะ นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12ครับพ่อคอ บิ๊กบิ๊กเลยพี่น้องเนี่ย ใส่บิ๊กบิ๊กเลยครับเนี่ย ใส่บิ๊กสามสี่ห้าหก ใส่งามๆเลย6ตัวแล้วก็ใส่รุ่นๆ4ตัวครับ เรียงลำดับเลยครับแจ๋วเลยครับผมชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสวัสดีครับ